หนึ่งเรื่องราวกันดีกว่านะฮะของศิลปินที่ต้องบอกว่าเพิ่มความมันกันสุดๆมาเต็มอิ่มจริง ๆ เลยนะฮะสามชั่วโมงครึ่งกับงาน Follow the Movement AOMG World Tour twenty twenty-three in Bangkok ครับ จากค่าย AOMG ฮะผู้จัดคนไทย สี่ หนึ่ง หนึ่ง Entertainment นั่นเอง เปิดเริ่มความมันด้วยแรปเปอร์หนุ่มครับ อูวอนแจนะฮะ ตามมาด้วยนางฟ้าแห่งวงการเพลงโซลอย่างอีไฮแล้วก็นางฟ้าสะนักร้องสาวหนึ่งเดียวนะครับในการทัวร์ครั้งนี้ต่อด้วยแรปเปอร์หนุ่มที่เรียกว่าเรียกเสียงกรี๊ดสาวๆทั้งฮอลล์ได้อย่างดังสนั่นเลยอย่างโลโก้ครับ ครั้งนี้เตรียมภาษาไทยมาพูดให้เป็นแฟนเพียบเลยนะ เช่น คิดถึงมากๆครับ รักนะจุ๊บๆทุกคนยืนขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีการถอดเสื้อโชว์ซิกแพคอีกต่างหาก โดยโชว์ของโคโค่มีศิลปินก็มาร่วมด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ศิลปินไทยที่มาร่วมคือแทนไทยค่ะ จากค่าย โฟร์ วัน วัน Entertainment นะคะ แล้วก็เขาโชว์เพลงเด็ดของเขาแหละ All Night ความมันยังไม่จบค่ะ
อืม
ต่อด้วยหนุ่มมากความสามารถอย่างเกรแรปเปอร์โปรดิวเซอร์ นักแต่งเพลง ขนเพลงฮิตมาเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วหนึ่งในสาวสวยที่ขึ้นไปในโชว์ครั้งนี้ก็คือแอลลี่ค่ะ ต่อด้วยหนุ่มคนนี้เหล่าอากาเซ่รอคอยค่ะ น้องเล็กแห่งค่ายยังยุคยอมค่ะ จาก ก็อตเซเว่น ที่ขนเพลงฮิตและท่าเต้นมาโชว์ มีคำไทยที่ซ้อมมาบอกว่าข้ามคืนเลย รักนะจุบจุบผมเป็นหนุ่ม comeback
โอ้
เหล่าอากาเซ่กรี๊ดดังมาก ๆ ค่ะ รวมถึงยังมีแขกรับเชิญพิเศษอย่างโต้งทูพี
ว้าว
มาโชว์ด้วยนะ ด้วยเพลงอู้วีนะคะ และปิดท้ายคอนเสิร์ตด้วยพี่ใหญ่ของค่ายนะคะ นั่นคือไซมอนโดมินิกหรือไซมอนดี ชวนแฟน ๆ เข้าไปอยู่ใน dark room ของตัวเอง ฟังเพลงแรปเดือดๆ สุดมันๆเลยค่ะ สนุกมาก ๆ พร้อมทั้งยังถามแฟนอีกว่าสนุกนะ สนุกแน่นะวิวิดีเนาะ
เอ อตามเทรนด์
และเดี๋ยวพี่มาหาพี่มาหาเองนะ โอ้เยอะแยะมากมาย แถมยังบอกว่าได้มาแสดงที่กรุงเทพประทับใจมาก ๆ จนอยากซื้อบ้านที่ประเทศไทยเลยทีเดียวมีมีเอ่อเรามีบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะให้ชมกัน
ดูว่าสนุกขนาดไหนนะครับลองดูครับ
เชิญครับ
So since nineteen ninety-eight 당신의 곡은 힙합 불모지 라디오가 킵 두 사람은 나의
สุดยอดมาก ๆ อยากจะบอกว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกาหลีมีบทบาทในเรื่องราวของเพลงกับคนไทย
อืม ใช่
แล้วก็เหล่าอากาเซ่คนไทยก็เป็นอะไรที่ชื่นชอบชื่นชมมาก ๆ ถ้าเป็นพี่นะ จัดคอนเสิร์ตแบบนี้ทุกวันก็มีคนไปดู
นะ
เพราะว่าชื่นชอบไง ความชื่นชอบ
คุณสมบัติของเขาคุณภาพเพียบเลยนะฮะ อย่าง
ใช่ครับ
ศิลปินไทยที่ชื่อไทยแทนจาก สี่ หนึ่ง หนึ่ง Entertainment ก็มาร่วมก็เจ๋งมากเลย
เจ๋งมาก คนนี้ก็เจ๋งมาก